Hello คิดถึงหนูไหมคะ หนูคิดถึงมัมมี่ฮันนี่แฟนจ๋าสุดหัวใจเลย <laughs> พรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะ คืนนี้รีบนอนพักผ่อนนะคะ Love you ขอให้หลับฝันดีหรือฝันถึงหนูก็ได้นะคะ มุมุ จุ๊บจุ๊บ มัวมัวมัว บ๊ายบาย